สวยไหมครับพี่ๆครับกับตัว DAIWA PR 100 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ลาย camo นะครับ หรือว่าลายทหารลายพรางนะครับ ก็เป็นสินค้าตัวอย่างที่เอามารีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมเพื่อความสดใหม่ ของค่ายไดว่านะครับ ตัวนี้จะมี2สี แวบนี่นะครับ แวบนี่นะครับ มี2สีให้พี่ได้เลือกนะครับ ต้องบอกก่อนราคาไม่เหมือนเดิม ตัวนี้จะราคาสูงกว่า PR 100 สีดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบแม่เหล็กเหมือนเดิม แต่ว่าใส่สี นะครับ ให้ดูทันสมัยนะครับ มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ PR 100 นะครับ ในรหัส นี้เลย PR 100 H MM นะครับ เป็นสีสันที่น่าใช้งานมากนะครับ ตัวนี้ ราคาขายนะครับ เดี๋ยวรอ สินค้ามาพร้อมบิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวตีน้อยจะแจ้งให้ทราบนะครับ มี2สีให้พี่ได้เลือก เราไปดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ รอบ 7.3 นะครับ ตัวนี้น้ำหนักรอก 190 กรัม เบรกแน่นๆ 6 โลนะครับ ลูกปืน 4 บอล แล้วก็อัตราการเก็บสายอยู่ที่ 73 เซนติเมตรนะครับ ต่อการหมุน 1 รอบ นั่นแน่ สวยงามนะครับ ตัวนี้น่าใช้ ราคาเนี่ยนะครับไม่ถึง 2,000 นะครับ เพราะว่า PR สีดำเนี่ยขายอยู่ 1,390 บาท ตัวนี้ก็น่าจะเพิ่มมาอีกสัก 200 กว่าบาทนะครับ ในการปรับแต่งนะครับ ในการทำสีให้มันสวยงามมากขึ้น แล้วก็ฉูดฉาดน่าใช้งานนะครับสำหรับ DAIWA PR 100 รอสินค้าตัวจริงแล้วเดี๋ยวตีน้อยแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งน้องๆ หนูๆ พี่ๆ เก็บตังรอได้เลยนะครับ2สีมีให้เลือก นะครับ รวมกับรุ่นเก่าก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับ DAIWA PR 100 นะครับพี่ๆครับ รอชมตัวจริงกันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ